ครับสวัสดีพี่น้องชาวว่าว สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ที่2นะครับผมที่เฮามาทุ่งนาบ่าวเสกยางสีครับพี่น้อง ผลประกอบการเมื่อคืนนะครับผมปรากฏว่า ว่าวนกเฮาบ่รอดครับพี่น้อง ลงกลางดึกนะครับ ลงกลางดึกนะครับรอดอยู่ หนึ่งโตนะครับผมเป็นเวียดนามขนาด150เซนครับพี่น้อง สีแดงนะครับ ลมดีนะครับเมื่อคืนลมดีสงสัยว่าวนกนี่สิสู้ลมบ่ไหวนะครับ ลมบ่ไหวว่าเชือกกะสั่นน้ำนะครับ เดี๋ยว บ่าวหนุ่มก็สิไปเก็บกู้ เอาว่าวนกขึ้นก่อนพี่น้องนะครับผมจังสิมาเอา ว่าวเวียดนามนะครับผมลงให้พี่ให้น้องเบิ่งสภาพหลังเฮาปล่อยข้ามคืนไว้นะครับสิเป็นจังไดครับพี่น้องฝากติดตามได้เด้อครับ อู้นะครับพี่น้องว่าวเฮานะครับเดี๋ยวบ่าวหนุ่มซูมให้เบิ่งนะครับ อยู่เทิงต้นไม้ครับพี่น้องของคู่กันนะครับผม ของคู่กันพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆของเช้าวันที่ 13 เมษายน 2566 ครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ หมอกกะหลายพี่น้องหมอกกะมีนะครับผมบรรยากาศดีๆนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องสภาพว่าวนกเข้านะครับ ติดต้นนี้พี่น้องนะครับ เอาลงมายากนะครับ ครับ บสอดแจ้งนะครับตัวนี้ ปรับปรุงแก้ไขไหมครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง เวียดนามครับนะครับเป็นโปรแกรมต่อไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง อันนี้สิเอา พาพี่พาน้องเอาเวียดนามลงนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องโอ้บรรยากาศดีครับทุ่งนา บ่าวเสกยางสีนะครับกลับบ้าน สงกรานต์มาเพื่อสิ่งนี้นะครับพี่น้องนะครับนอกจากที่ได้มา ยามบ้านสงกรานต์แล้วนะครับผมโปรแกรมเพิ่นก็คืออยากมาแล่นว่าวนะครับพี่น้องจัดให้ตามคำขอนะครับ สำหรับว่าวฤดูร้อนนะครับพี่น้องว่าวเบานะครับ สาวลงเลยก็ได้ตัวเพิ่น ค่อยมาแกะออกจากนี่ สาวลงเลยค่อยมาแกะออกจากหลักครับ ไม่ได้แกะออกเลยก็ได้ครับแกะง่ายบ่ บ่ได้ใส่สนูนะครับพี่น้องแล่นแต่ว่าว เวียดนาม150เส้นครับ สายเบาทางใดสอดแจ้งแน่นะครับผมเอาขึ้น ทุกคืนนะครับผมหรือว่าเหรียญเวาล้มฮอนนะครับผมกะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องนะครับส่วนเบ้าหนุ่มกะ แล่น กะเกือบทุกคืนครับพี่น้องบางคืนกะถ้าลมมามันดึกหลายก็บ่ได้แล่นนะครับ เมื่อวานนี้ลมดีพี่น้อง ลมมาตั้งแต่6 โมงแลงของแลงวันที่5 6 โมงแลงของแลงวันที่12เมษายนเลยแหละครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับผม ของเช้าวันที่13เมษายน2566ครับพี่น้อง ปล่อยไปประมาณ 200 เมตรนะครับ มัน100 200 เมตรนะครับ100กว่าเมตร200 เมตรครับพี่น้อง นิ่งดีครับเอาตัวนี้นิ่งดีอยู่นะครับ กะ หมู่วานมีอาการเอียงเล็กน้อยนะครับผม แต่เศร้ามากะบ่เอียงนะครับ บ่เอียง ขึ้นสั้นดีครับพี่น้องขึ้นสั้นนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 40-50 เมตรสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันพี่น้องนะครับ ผมว่า บ่าวเสกเฮาสิจับเขาได้บ่นะครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องภาพนี้ จับเขาได้เลยครับพี่น้องขึ้นดีนะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มกา พาพี่พาน้องเอาว่าวลงเอาแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งสภาพว่าวหลังเอาลงจอดครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ปล่อยไว้ตั้งแต่6 โมงแลงเมื่อวานนี้พี่น้องนะครับ ผม สภาพงานว่าวเฮา หลังปล่อยไว้ขังขึ้นครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดบ่งามปานใดครับพี่น้องนะครับว่าว เวียดนามนะครับ ผม สายเบานะครับ ผมกำลังเป็นที่นิยมตอนนี้นะครับ ผมว่าวแลนลมร้อนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มนะครับ ผมลงทงวาไรตี้นะครับ พร้อมกับบ่าวเสกย่างสีนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปสักก่อนนะครับ ผมฝากพี่ฝากน้องกดติดตามครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งเอกแห่งใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวหนุ่มพร้อมกับบ่าวเสกขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ